สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกับน้าอีกแล้วเนาะค่ะ ช่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ด <laughs> คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็คือ มีน้องปูเป้คนหนึ่งเข้ามาเพิ่มเป็นสมาชิกช่องของน้าเนาะค่ะ ส่วนแฟนคลับ FC ที่ว่าอยากให้น้องปูเป้เฮ็ด YouTube นี่ก็คือสิอีกโดนอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกะยังอยากอาย ยังแบบหลายๆ อย่างอยู่เนาะพี่น้อง แบบว่าน้าก็แนะนำให้น้องเฮ็ดอยู่เด้ แต่ว่าบ่อยากเฮ็ดเนาะ เพิ่นว่าบ่ แต่ขนาดน้าถ่ายคลิปนี่ก็ยังได้อ่อยเอา ยังได้เว้าเอาเนาะ ซั่วสิได้ถ่ายได้สี่ห้ารอบ <laughs> ถ่ายแล้วก็ลบถิ่มเอาใหม่ ถ่ายแล้วก็ลบถิ่มเอาใหม่ เป็นคนแบบว่าเป็นคนบ่ปาก มีแต่ยิ้มอย่างเดียวหั้นนะ เพิ่นสิเป็นคนจั่งซี้ คันผู้ใดได้เป็นเมียก็คือสิลาบ่เป็น เว้าบ่เป็นดอกพี่น้อง <laughs> ในความคิดนะ แบบอยากอาย เข้ากล้องก็อยากอาย มีแต่ยิ้มอย่างเดียว เว้าก็บ่เป็นอิหยังซี้นะ แบบสิว่าจั่งใดอะ อายหั้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นแบบน้องปูเป้หรือว่าสาวปูเป้ก็ติดตามช่องน้าไว้ก็ได้เนาะค่ะ น้าก็สิอัพคลิปให้เบิ่งซุมื้อเนาะค่ะ แบบว่าผู้ใดแบบมักน้อง ว่าน้องแบบเป็นตาฮักอิหยังซี้เนาะ แบบน้าก็สิอัพคลิปให้เบิ่ง ก็มาติดตาม น้าก็สิถ่ายลงให้เบิ่งตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยากเขิน เป็นคนเขิน เป็นคนแบบว่าเว้าบ่เก่งอิหยังซี้ ยังอยากอายเนาะ ก็เลยแบบบ่ทันอยากเฮ็ด แบบว่าเฮ็ดช่อง YouTube ก็พยายามเว้าให้เข้าใจว่าการเฮ็ด YouTube หั้น เฮาก็อาจจะมีรายได้อิหยัง ถ้าแฟนคลับแบบมาติดตาม มากดติดตาม มาเบิ่งเฮาจั่งซี้ เฮาก็อาจจะมีรายได้บ่น้อยบ่หลาย ก็เป็นรายได้เสริมอิหยังซี้ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แบบว่า ยังบ่ทันได้อยากเฮ็ด มีแต่ว่าบ่อย่างเดียว คันถ่ายลงจั่งซี้ ถ้าน้าถ่ายลงนี่ก็ได้อยู่หั้นนะ ก็คันน้าได้รายได้จาก YouTube น้าก็แบ่งให้น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็สิแบ่งให้เนาะจ้า คันได้เดือนนี้นะ <laughs> แล้วก็อีกคำถามหนึ่งเนาะ ที่น้าเห็นก็มีแฟนคลับ FC ถามเข้ามาตลอด ยังถามเข้ามาเรื่อยๆ เนาะจ้ะ แบบถามโตน้าเองนี่แหละว่า น้าได้มา ไปมาจั่งใด ได้มาเป็นสะใภ้ร้อยเอ็ด ไปพ้อกับครูปออยู่ไส ไปเห็นกันอยู่ไส คือได้มาอยู่นำกันอิหยังซี้เนาะ น้าก็สิตอบเพิ่นว่าน้ารู้จักกับไอ้ปอก็เพราะว่า น้าไอ้ปอเนาะจ้าน้าไอ้ปอแบบว่าเพิ่นไป ตีไก่ กับแฟนของเอื้อยอีกคนหนึ่งที่น้ารู้จักเนาะเพิ่นไปตีไก่นำกัน แล้วก็เลยแบบ ต่อก่อนน้าก็อยู่นำเอื้อยคนนั้นล่ะแต่ว่าพี่คนนั้นล่ะจ้าบ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกเนาะ น้าอยู่นำเพิ่นบัดทีนี้แบบ น้าของไอ้ปอนะเพิ่นไปตีไก่ก็เลยเห็นน้าอิหยังซี้ล่ะก็เลยเว้าแซวกันว่า อั่นหลานน่ะบ่ทันมีแฟนอิหยังซี้นะเดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาหลานมาเล่นนำเด้ออิหยังซี้นะ แบบเพิ่นก็บ่ได้พาหลานเพิ่นมาหรอกแต่มื้อหน้ามื้อต่อไปอะเพิ่นก็มาตีไก่อีกแต่ว่าหลานเพิ่นน่ะมารับเพิ่น ก็เลยเห็นกันอิหยังซี้ล่ะพี่น้องก็เลยขอเบอร์กันก็เลยคุยกัน คุย LINE กันแบบทักคุยกันโดนเติบหั้นล่ะพี่น้อง ก็เลยได้เห็นกันเพิ่นไปเล่นนำกันอิหยังซี้ล่ะจ้า ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องน้าก็สิบ่เว้าแบบหลายเนาะเพราะว่า มีคลิปเก่าๆที่น้าเคยเล่าไปแล้วเคยแบบบอกไปแล้วเนาะ แบบว่าแบบ บอก ไปแล้วหั้นล่ะก็ให้พี่น้องที่ว่าอยากรู้จัก FC ที่อยากรู้จักก็ไปเลื่อนเบิ่งเนาะค่ะไปหาเบิ่ง คลิปที่น้าเขียนว่ามาอยู่ไทยได้ยังไงอิหยังซี้ล่ะเนาะก็ไปฟังเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าน้าเคยเล่าไปแล้วน้าก็สิมาบอกคร่าวๆคลิปนี้เนาะค่ะว่ารู้จักญ้อนน้าของไอ้ปอเนาะค่ะ ก็รู้จักกัน โดนแหล้วเนาะพี่น้องรวมๆแบบว่ารวมๆที่แบบ คบกันมาอยู่นำกันนี่ก็รวมๆประมาณ6 ปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องที่น้า คบกันกับไอ้ปอมาเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้เด้อจ้ามาตอบให้แล้วเด้อค่ะส่วนอันผู้ที่ผู้ใดบ่ทันได้รู้เนาะค่ะว่าน้ารู้จักกันกับแฟนได้จั่งใด เป็นหยังคือได้มาอยู่นำกันอิหยังซี้เนาะน้าก็มาตอบให้แล้วเด้อค่ะมาตอบแบบสั้นๆเนาะจ้ะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอาแบบสำเนียงบ้านเฮาซะเอาไหมไหมคัดคัด
อ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
สบายดีพี่น้อง <laughs> แล้วจะถ่ายทอดทำไมล่ะ สบายดีนะก็พอทำ แล้วไปตัดแล้วไป
โอ๊ย ไอ้กูไอ้หัวเนี่ยเถอะ เอาโอเคบ่เป็นหยัง
ถูกแล้ว
มื้อนี้น้าก็ให้ปูเปะนับถุงเนาะพี่น้อง
9
แบ่งถุงขายเพราะว่าคันขายเป็นห่อคนบ้านเฮาเขาก็บ่ค่อยอันนั้นเนาะ
7
ก็เลยแบ่งขาย
12
เขาเจ้าซื้อซ้ำนี่5 บาทเนาะพี่น้อง เอาไปใส่จูใส่แจ่ว ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ ก็เลยให้ปูเป้แบ่ง บ่มีหยัง ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง มาอยู่นำกันกะเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ซอย น้าก็ให้ บางคนก็เม้นเข้ามาถามเนาะ หลานมาอยู่นำให้เงินหลานอยู่บ่ เพิ่นว่าให้เงินเท่าใดวะซะ
วันละ 1,000
ให้วันละ 1,000 หลานข่อยว่า ก็ให้อยู่ แต่ว่าน้าก็บ่ขอตอบดอกเนาะว่าเท่าใด น้าก็
เป็นส่วนตัว
คิดได้อยู่ดอก บ่แม่นสิคิดบ่ได้เนาะว่าต้องเฮ็ดจั่งใด อ่ะ ใส่ถุงให้ เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปตลาด ไปซื้อกับข้าวอยู่ตลาด
ไปตลาดบ่
ปูเป้ก็บ่ค่อยอยากไปไสดอกพี่น้อง เมารถ ขี่รถแบบนั่งรถหั้นนะ เป็นคนนั่งรถแบบว่านั่งรถมีแอร์บ่ได้ ต้องนั่งรถแบบว่า
ต้องนั่งรถไถ
ต้องนั่งรถบ่มีแอร์นะ เปิดกระจกอีหยังจั่งซี้ แบบว่า ต้องนั่งรถอันนั้นเด้อ เขาเอิ้นนั่งอีหยังก็รถสองแถวอีหยังซี้ สิคืออยู่ เพราะว่าเพิ่นวิน นั่งรถคือรถหน้ารถเก๋งอีหยังซี้ วินเด้ ดมยาตลอดทางเด้ ได้กินยาแก้วินพร้อม ปานนั้นอยากไปเที่ยวทะเลเอ สิบ่เป็นลมก่อนบ่
วางยานอนหลับไปก่อนก่อนนะ
น้องปูเป้ FC หลายเด้นี่ ถ่ายลงสองสามคลิป มีแต่ FC ปูเป้ FC ปูเป้เนาะ เอื้อยเฮ็ดคลิปมาหลายเดือนนี่เนาะ เขาว่าตั้งแต่มีปูเป้นี่คลิปเป็นตาเบิ่ง เขาว่า เว้าเป็นตาเสียใจนะ <laughs> 9 10 โอ้ย แต่ว่าขอแค่เขามาเบิ่งก็ดีใจแล้วเนาะ สิ FC ไผกะดีใจเบิดหั้นล่ะค่ะ ที่เขามาเบิ่ง เขามาชม เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ น้าก็ดีใจเบิด
6 7 8
กะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตั้งแต่เช้าเท่าค่ำ ตื่นมาก็ขายของแหน่ เฮ็ดอันนั้นแหน่ เฮ็ดอันนี้แหน่เนาะจ้ะ สามค่ำ อยากพาปูเป้ไปเที่ยวกะต้องหาอันทุนทรัพย์ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคันผู้ใดอยากให้พาปูเป้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ อย่าลืม อีหยังก็เขาเอิ้นว่า
กดไลค์
กดติดตามเนาะ คันยอดวิวมันขึ้นหลายก็อาจจะมีรายได้จากยูทูบ ก็สิพาน้องปูเป้ไปเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้อง บอก FC หน่อยสิ
ว่า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เลยค่ะ
<laughs> จะเป็นอยากอายเนาะ โอ้ย ນ້ອງອັນດາຢາກກິນນົມເຢັນ.
ເຮົາໃສ່ຜົງອັນນັ້ນເລີຍ.
ไม่ต้องใส่หรอก พี่ลูก เอามาจ่ายทางนอกพี่ลูก น้องอันดาเลิกโรงเรียนมาจะกินนมเย็น
ອີຫຍັງຢູ່ໃສລະ? ເອົາຂະໜົມຢູ່ໃສ?
ໄດ້ລະທອ ເອົາໄປໄດ້ບໍ່? ອ່ະ ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ทำยังไงก่อน
ครับ
ครับดีๆ สิ
ครับครู ครับครู ครับ
ทำยังไงอันดา
ครับยังไง เขาครับยังไง
สวัสดีครับ
เอาเร็วๆ คันอยาก
สวัสดีครับ
กินก่อน กินได้เนี่ย
ບໍ່ໃຫ້ດອກ.
ບໍ່ໃຫ້ດອກກໍຄັບກ່ອນ ครับก่อน
สวัสดีครับ
ยกมือด้วย
ไม่ใช่ ไหว้อะแม่อันดาไหว้เป็นไหม ขอบคุณครับอะ ทำเป็นไหมลูก
จะกินไหม
กินอยู่
ก็ครับก่อนสิ
ครับ
เออ ໃຊ່ ດຽວຖອດ ຄືບໍ່ຖອດອອກ
ມີດອດ
ຫຼອດກໍວ່າໃນເອື້ອຍເພິ່ນກໍໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນດອດ
ເລີກໂຮງຮຽນມາຫິວ.
ເບິດແລ້ວບໍ່ຂະໜົມໃນຖົງ?
ບໍ່ ຫິວແຮງເພິ່ນວ່າ. เดี๋ยวแม่แกะให้ลูก ອັນດາ ເອື້ອຍປູສວຍບໍ່?
ສວຍ.
ເອື້ອຍປູສວຍບໍ່?
ສວຍໄໝ?
ຮະ?
ສວຍບໍ່?
ດາບ.
<laughs> สวยไหม แม่นาสวยไหม
ดาบ.
อะไร ພາສາອີ່ຫຍັງເນາະນີ້ເນາະ.
ພາສາລິງ.
ນີ້ແມ່ແນມເບິ່ງໜ້າເອື້ອຍປູກ່ອນນະ. ສວຍບໍ່ ແມ່ນາຖາມ.
ພາສາລິງນ້ອຍ ບໍ່ຕ້ອງເກງໃຈ ສວຍກໍວ່າສວຍໂລດ.
ມັນດຳ.
ຜູ້ໃດດຳ?
ເອື້ອຍປູວ່າສີດຳເນາະ.
ລຳຕົງໄຫນ ເອົາປາກກາມາວົງຊິ.
ໜ້າດຳ.
ລຳຕົງໄຫນ?
ດຳນະ ສີແດງ
ແມ່ນາເດ້ຫັ້ນ.
ສີດຳ.
ສວຍບໍ່?
ສີແດງ ສີເຂຽວ.
ຮັບບົດລ້ຽງຫຼານ.
ລ້ຽງດິ ໜະ ຫາມາແກະເອງກໍແກະ.
ແກະແລ້ວ.
ເອົາ ກິນເຕີຂາວໆມາເລີຍ ໃສ່ເລີຍ ແນວໃສ່ເປືອກ. ຮັບບົດລ້ຽງດິງ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ຄັນຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າເອົາເບິດມື້ ເຈົ້າຊິເອົາໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ສະຫຼົບເປັດເລີຍ.
มันจะกาก่อยก่อน
โอ้ย อันดาเป็นตาสร้างเนาะ
กินเหรอ
เศร้าปูบ่ให้กินเลยเศร้าปูมันเหมือนมันดื้อหลายอันดานี่ เกินไปแล้ว
กินเอง
ขอโทษเร็วๆ ขอโทษนะปูก่อนเร็วๆ ทำยังไง
แสบเว้ย หวานกับหวาน
เลี้ยงร้านด้วย
มันน้อยกว่า มันไม่ตื่น
ได้อยากกินแห้ง
แห้ง กระดูกเขาเอาอยู่แล้ว
นี่ยังนี่
เอ้ยเจ้าของ
ของหวาน จะของหวาน
แซ่บแซ่บอันนั้น อยากบ่
อยาก
อยาก
หน้ากะสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้หน้าในเด้อค่ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ อาปูเป้
ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดในเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย